5 6จ้ะ
11
10 11บ่11จ้ะ14จ้ะพี่น้อง3 4จ้ะพี่น้อง
ครับ
5เนาะเด็กวางหัน6จ้ะ19จ้ะอ้าว20
20 21
21จ้ะ
22
22จ้ะพี่น้อง22แล้วจ้ะควายนี่สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจ้ะกลับมาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เก่า FC ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกครับกลับมาพบปะกันในเสาร์วันที่ 31 มีนาคม ปีพ.ศ. 2567 ครับ วันนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเขาป่ามาหาเลาะขุดเบิงแมงจีโน่นเนาะสกอย
จ้า
ก็ไปดูไปชมกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิหมานกันบ่เนาะหลังจากฝนตกครับพี่น้องเพิ่นสิลงหูดีบ่เนาะก็ไปดูไปชมกันครับมื้อนี้ไปครับ
ไปจ้ะพี่น้องไปลุ้นไปชมเบิ่งนำกันจ้าว่าสิหมานกันส่ำใดไปจ้า นี่จ้ะพี่น้องควายเพิ่น ก็สิอยู่นำต้นไม้แนวนี้เนาะอยู่ข้างต้นไม้นี่ล่ะจ้ะ
เพิ่นสิมักลงน้ำเงาไม้เนาะ
จ้ะ
น้ำเงาไม้น้อยๆครับต้นไม้น้อยๆ
กะสิมีขี้ควายออกมาแนวนี้ล่ะจ้ะเอาขุดเลยบ่าวนัด หากไม้หลายแน่จ้ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ ข้างเงาไม้เนาะ ฝนก็ตกแห้งอยู่จ้ะพี่น้อง มีโอกาสสิได้เก็บเห็ดอยู่เนาะ รอให้เพิ่นบ่มเชื้อพุ่นละจ้ะ
นี่ครับ ตัวแรกเนาะ
จ้ะ เพิ่นติ้งอยู่นั่นจ้ะพี่น้อง ตัวที่สองจ้ะ ฝนตกแห้งตาเอาจ้ะพี่น้อง
เอาเฮ็ดสิปงไว้ๆเนาะ
นี่ กำลังเขามาขุดได้2-3ขวย เหงื่อแตกซ่าๆแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ทันพอควายใหญ่ปานใดอยู่เนาะ
ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดลงใหม่เนาะ
จ้ะ ฮอดแล้วบ่
เป็นดินรวมๆ
นี่แต่ว่าดินหลวมเนาะนั่นเด้เกือบซับเท่านั้น
ตัวแรกครับ
โอ้ย
ว้าย โอ้ย
<laughs> คือแหงตัวแรกเปล่านั่น
เพิ่นตายแล้วเนาะ
จ้ะ ยังพ่อหมดตีนอยู่จ้ะพี่น้อง
ตายแต่อยู่ในหูพี่ครับ พ่อบ่ตีง ว่าอยู่ทางลม
นั่นเด้บ่าวนัดเห็นตัวได้ ค่อยๆเด้อ
นี่ ขึ้นมาอะไร
อ้าวขึ้นมาแล้วบ่ตัวแรกจ้ะพี่น้อง
คนละโตกันเนาะ คนละโตกันดีๆซะก่อน
นี่ สองโตจ้ะ
นี่เด้อทางใน
ไว้นี่สองตัวแรกเนาะ ดินขุดง่ายจ้ะพี่น้องมื้อนี้
ขุดง่ายอยู่เนาะ
จ้ะ
วันตก 2-3 มื้อครับ
ตกแห้งเติบอยู่จ้ะ
เมื่อคืนนี้ก็ตกเนาะ
สามตัวเนาะ
ช่องดุมนี่ก็แมนซะก่อน
เอาทั้งเทิงกับแมนเบาหน่อย ตัวที่สี่จ้ะ นั่น สี่ตัวจ้ะ หาเนาะ จังควายบ่ใหญ่แห้งจ้ะพี่น้อง
สกอย
ตัวหกจ้ะ หกตัวจ้ะพี่น้องมีอีกบ่
น่าจะเบิดครับ
หมด
6 ตัวครับควายนี่
หกตัวเนาะ
ตัวแรกครับควายนี่ นี่คือตัวนี้อยู่เทิง
สองเนาะ อ้าวสี่จ้ะพี่น้อง
หาครับ
ห้าจ้ะ นุ้ย อู้
มันซับอยู่
หนึ่งสอง สองตัวจ้ะ ตัวที่สี่จ้ะพี่น้อง มีสี่ตัวว่ะ
สี่ตัวเนาะโอเคเถอะแม่น
โอ้
โอ้
ห้าจ้ะ
ขึ้นมาครับตัวนึง
ตัวหนึ่งจ้ะ นี่
โอ้
สอง นี่ค่อยๆขุดนะ สามเนาะ สี่จ้ะ ห้าปุ่นทางในอีกจ้ะพี่น้อง หกจ้ะ จ้ะพี่น้องมาเบิ่งควายนี่
ตัวใหญ่อยู่เนาะที่มีจักโตครับ
แต่ว่าบ่ได้ลงน้ำต้นอันใหม่อันนี้เนาะ
ต้นนี้ต้นข่ามัน
จ้ะเพิ่นลงน้ำต้นคาปลาจ้ะพี่น้อง
ข่าป่า หอนแห้งครับ
หอนเอาแห้งจ้ะพี่น้องแห้งตกแห้งตะโอ้ยนั่นเด้ แห้งตะหอนเนาะหอนแล้วจ้ะ ตัวแรกจ้ะ เด้ ตัวที่สองสามบ่
ตัวสามอยู่ดุม
ตัวสองจ้ะ ปุ่นอยู่รวมอีกตัวหนึ่ง สามสี่เป็นตัวนั้น
สี่เนาะ
จ้ะ 5 6จ้ะ ตัวที่7จ้ะพี่น้อง7เนาะ
น่าจะ10อยู่เนาะ ยังเป็นดินน้ำรวมไปครับ
ใช่นะ นั่นตัวที่8จ้ะ9จ้ะพี่น้อง ตัวที่10จ้ะ10คือบ่าวนัดบ่าอีวี
11
10 11บ่11จ้ะ ผุนอีกตัวหนึ่งบ่าวนัดยังโดดอยู่ก่อน อันนี้มองจกบ่หันนะ อยู่ทางลุมเด้อ นี่12จ้ะ มันได้ทั้งในนั่น13 14พุ่นตัวนั้น น่ะ13จ้ะ
เป็นมันกินนอนมอนครับ ที่กินต้นมะม่วงเนาะ
จ้ะ14จ้ะพี่น้อง ยังบ่เอานั่นเด้15จ้ะ
โอ้โหนี่15คุณครับ
วางข้างๆกันนี่มีบ่ พี่ฟังทางพี่ นั่นล่ะ
พี่ทางลุม
16จ้ะ
ลงไปอีก
ทางลุมอีกเนาะ17จ้ะพี่น้อง
เบิดบ่ข้างบน
หมดแล้วนะ
เป็นดินน้ำรวม บ่แม่น
เบิดป่ะ
พี่เด้
ตัวที่18จ้ะ
แม่นบ่
อ้าวแม่นอยู่ตัวนั้น19จ้ะพี่น้อง ใส่นอตัวที่20ป่ะนี่
ที่ถึง20บ่นี่ซะก่อน พี่ว่า
เป็นตาอยู่เด้ละบ่าวนะ
บ่มีบ่19โตนี่บ่ บ่ถึง20บ่
19เนาะ
เบิดเดี๋ยวนี้ซะก่อน
6จ้ะ เนาะนั่นดีบ่าวนะ7
เบิดแล้วบ่ คือสิเบิดซะก่อน 7โตควายบ่ใหญ่แฮงเนาะ
7 โตบ่ จ้ะ จ้ะพี่น้องมาลุ้นกันควายนี่จ้ะ2 3จ้ะ เอ้า4คนตัวนั้น4ตัวแล้วจ้ะ ตัวที่5อันเดียวตัวหนึ่งเห็นบ่ดุดอยู่นะ อันนี้บ่หัน
อันนี้บ่
ยับไปอีกเนี่ย นั่นละ อันเดี หกจ้ะ ข้างๆกันบ่าวนัด เจ็ดจ้ะพี่น้อง
ตัวเทิงก็แม่น ดินไหลลงมา
แปดจ้ะ โอ้ 11พุ่นจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ขี้ควายเพิ่นจ้ะ ควายเพิ่นก็สิอยู่เป็นลักษณะนี้นะจ้ะ ตัวแรกจ้ะ สามสี่จ้ะพี่น้อง
ครับ
ห้าเนาะ เด็กวางหัน หกจ้ะ โอ้ยขี้แตกเลยตัวที่เจ็ดจ้ะพี่น้อง
จับดักมันมา
นั่นเอาอีกแล้ว แปดจ้ะ
พี่
ค่อยๆเด้อบัดนี้ เก้าจ้ะ ใส่ละ10เนาะ 11จ้ะ
ตัวแรกครับ โอ้
ตัวที่สองจ้ะ ตัวที่สามจ้ะ สามสี่จ้ะพี่น้อง ห้าจ้ะ วางเทิงอันนี้ หกเนาะ เจ็ดจ้ะพี่น้อง
ใช่นะ
อันเด้ออกมาข้างนอกอันเด้ ยังอยู่เด้นั้นยังดูดอยู่ เก่าเนาะ มีตัว10บ่ ตัวที่10จ้ะพี่น้อง10ตัวจ้ะควายนี่ ควายนี่ก็จังใหญ่เติบอยู่เนาะ
ตัวแรกครับ
ตัวแรกจ้ะ ตัวที่สองจ้ะ อันนี้ตุ๊ดอยู่นั่นน่ะ สาม สี่จ้ะ ห้าเนาะ หกจ้ะพี่น้อง เจ็ด ก็จังติงๆอยู่ แปดเก้าจ้ะ
คนพูดก็เริ่มเมื่อยครับ ปากบ่ออก
10 11
หอนอ้าวแห้งเนาะ
จ้ะ ฝนแห่งตกแห่งตัดเอาเนาะ เก่าเนาะว่าหั่น 10จ้ะ 11 12จ้ะ มีอีกบ่13จ้ะพี่น้อง
ดินยังนุ่มรวมเข้าไป
14เนาะ
หากไหม
แน่ตัวนึง15จ้ะ16จ้ะ17เนาะ18จ้ะ19จ้ะอ้าว20
20 21
21จ้ะ
22
22จ้ะพี่น้อง อ้าว22แล้วจ้ะควายนี่
อีกว่า
จังดินสีคูๆอยู่
ข้างล่าง
23เนาะ23จ้ะ
เบิดถึงบ่เบิด24ครับ
24จ้ะ สวยแห่งตะหอนจ้ะพี่น้อง หอนแต่เช้าเลยละมื้อนี้เนาะ เอาเนาะ ฝนตกแห่งตะเอาเอ้า สองพุ่นน่ะ ออกมาจังได นี่พุ่นออกมาละ3จ้ะ มีแต่งามอ่ะ
มันซับแล้วครับ
4 5 6
7โตครับ
7จ้ะ 8จ้ะพี่น้อง เก้าเนาะ 10จ้ะ 11จ้ะ 12จ้ะ 13เนาะ 14 15จ้ะ เอาละจ้ะพี่น้องก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วจ้ะมาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดเลยจ้ะมื้อนี้
ครับพี่น้องก็มาสรุปผลงานครับนี่ครับผลงานที่ได้เนาะสกอย
จ้า
มาหาขุดไมจิโนนครับวันนี้หลังฝนตกเนาะ เป็นลงใหม่ครับก็ถือว่าได้ประมาณอยู่เนาะสกอยเครื่องติ๊กครับมื้อนี้
เครื่องติ๊กจ้ะมื้อนี้ได้หลายกว่าทุกรอบเลยเนาะ
ได้หลายกว่าทุกรอบทุกเทื่อที่มาอยู่เนาะสกอย
จ้า
ก็หูเราเป็น10หูเราเป็น20อยู่ครับ ถือว่าได้ประมาณอยู่ครับเป็นแมงกิโนนโมนโอ้กิโนนแดงหน่อยเนาะกิโนนคางครับกินตัวน้ำดวน
กิโนนคังจ้ะ
วันที่300-400อยู่ว่า300อยู่แล้วเนาะสกอย
จ้ะสิ300 400อยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่าทุกเทื่อก็ได้เป็น200กว่าอยู่เนาะ ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่จ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการมาหาอยู่หากินอีกคือเก่าเนาะสกอยพาพ่อแม่พี่น้องมาหาขุดแมงจีโนนครับก็ถือว่าได้ประมาณอยู่ครับมื้อนี้
จ้า
เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนายก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปของวันที่31มีนาคมปีพ.ศ. 2567ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปใดก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนายกับสาวคอยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับขอไว้ตะลุนการคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกก็หมานก็ทุกรอบเลยจ้ะ ควายเพิ่นก็ขุดง่ายเนาะดินเพิ่นรวมจ้ะก็เอาไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าพุ่นนะจ้าสิพาไปหาอยู่หากินทางใดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า